เฮ้ยทุกคนสวัสดีครับ <laughs> หายไปนานอีกแล้วแล้วเราก็ค่อยลงอีกทีเนาะ ก็ วันนี้อัดไว้ก่อนจะไปเรียนไวโอลินน่ะ ใช่แล้ว <coughs> ฉันจะได้มีกิจกรรมทำในช่องฉันไงล่ะ คือช่วงนี้เราจะบอกว่าเราอะ ไม่ได้ ทำกิจกรรมอื่นนอกจาก <laughs> อ่านหนังสือ แล้วก็ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาตอนนี้ก็ นั่นแหละครับ จนตอนนี้เราว่างแล้วเราก็จะไปเรียนไวโอลินเพิ่มนะเราก็ซื้อไวโอลินมาแล้วเนาะเราจะได้มาเล่นให้ฟังสักที เพราะว่าทุกคนเห็นว่าช่วงนี้เราก็เรียนไวโอลินนะเอ้ยสนใจไวโอลินนะไม่ให้เรียนสิยังไม่ให้เรียน <laughs> ใจเย็นใจเย็น ก็ ดีเลยมันโยงเข้ากับคลิปนี้พอดีเลยฮะเรื่องที่จะพูดก็คือ ไวโอลินกับชีวิต เพราะว่าทำไมอย่างนั้นเหรอเพราะว่าเราอะ รู้ตัวเลยว่าเราอะเป็นคนที่ชอบรีบใช้ชีวิตเยอะเกินไปอะบางทีอะ การพูดเราหรือว่าการอะไรที่เราเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนนะฮะโตกลับมาในชีวิตแบบเร่งรีบไง แบบเร่งรีบ ไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs> เพราะตอนเด็กอะเราก็เป็นคนที่ ผู้ใหญ่อยากให้แบบ เอ้ยตื่นเช้าตื่นเช้าสิวะไปตั้งแต่เช้าสินั่นนี่นู่นสิ ทำเร็วๆสิเอ้ยทำไมทำช้า พอเข้าจริงแล้วอะ เริ่มเข้าใจชีวิตตัวเองแล้วเว้ยว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดมาความแบบเร็วเว้ยเราเกิดมาเป็นคนช้าๆ ซึ่งความช้ามันดีนะ หลายคนคงคิดว่าแบบเอ้ยความช้ามันดียังไงก็คือมันทำให้เราอะได้คิดก่อนเว้ยก่อนจะทำ เพราะบางอย่างอะ เชื่อดีว่ามันไม่ได้มีแค่ทางเดียวเว้ยมันมีหลายทางมากกว่านั้น เพราะว่าอย่างหนังสือที่เราอ่านใช่ไหมคิดแบบเชอร์ล็อกอะ การไขสมองให้เป็นแบบเชอร์ล็อกก็คือเราต้องมองเหตุการณ์นะฮะ บางทีเราต้องโยนตัวเองออกจากเหตุการณ์อื่นไม่ก็จำลองความคิดอีกคนนึงเพื่อมองเหตุการณ์ให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเรามองแบบในมุมเดียวอะมุมว่าแบบเอ้ยมันต้องทางนี้เท่านั้นว่ะ หรือว่าแม่งไม่ยอมเจ็บเลยแบบไม่ยอมเสียเลือดเลยก็ไม่ได้มันต้องยอมเสีย อย่างตอนนี้เราเริ่มต้องยอมเสียเลือดตรงที่ว่า คลิปพวกนี้เราอาจจะต้องลดละ <laughs> อาจจะทำแบบจริงจังมากขึ้นในการตัดต่อหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่าแบบ ก็คงเห็นนะว่าบันทึกหุ่นไม้นะมันเป็นการพูดแบบพูดแบบพูดเลยอะมันไม่ได้แบบมีสคริปต์ไม่มีอะไรอะ ถูกต้องฮะเพราะว่ามันคือแบบอารมณ์ตอนนั้นอยากพูดก็คือพูด อารมณ์เหมือนไปเก็บข้อมูลอะฟาร์มข้อมูลมาแล้วเราอยากพูดไง เราก็พูดออกมา แต่ตอนนี้อาจจะต้องแบบปรับใหม่สักนิดนึง เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าจะปรับยังไง ก็ ส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่อะไรมากเพราะว่าตอนนี้ loading ช่องเรายังไม่มีเนาะอาจจะแบบกูแต่งเองแม่งเลย <laughs> แบบเพลงสดใสสดใสหน่อยเล่นเองแต่งเองเรียบร้อย เพราะมันทำได้แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าแบบมี โปรแกรม compose ดีๆหรือว่ามีอะไรดีๆลองหาดูน่าจะมีอยู่เพราะว่า เราเคยซื้อโปรแกรมทำเพลงมาแต่ว่าเราทำเพลงไม่เป็น <laughs> ลองหาใน Steam ดูมันจะมีขายอยู่ แบบฟรีตลอดชีวิตอะไรเงี้ยซื้อทีเดียวแล้วมันอยู่ตลอดฮะ มันก็ทำได้แต่ยังไม่ได้ทำ ขี้เกียจ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกคงคอนเซปต์เดิมของช่องนี้คือไอหุ่นไม้เนี่ยบางทีมันขี้เกียจอะวันไหนมันอยากขยันคือมันขยันจนไม่รู้จะทำไงแล้วอะ ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เพราะว่าเราก็ช่วงนี้ไม่ได้ร้องเพลงขี้เกียจเหมือนกัน เก็บซ่อนตัวตน เอาไว้ <laughs> ไม่ได้ร้องนานแล้วแบบเสียงมันไม่ได้แล้ว ต้องหัดใหม่อะ แต่หลังๆก็ต้องหัดอะ เพราะว่าตอนนี้ก็ลองหัดไต่สเกลเสียงแบบโด เร มีฟาโซลาทีโด <laughs> เพิ่งกินข้าวมาเสียงมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย <coughs> โด <laughs> กล้องไม่จับแล้วกล้องไม่จับโดเร อืม ต้องค่อยๆไต่ไปฮะ จะร้องเพลงให้ได้หลังๆเราต้องเริ่มกัดฟันในการในนี่แล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เรียนไวโอลินก่อนแล้วที่เราเรียนอะมีขับร้องเพิ่มมาด้วยไปเรียนเสริมได้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันไว้ ค่อยหาเวลาทำเพิ่ม จริงๆก็มีแหละแต่ก็ว่าขี้เกียจ <laughs> ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาทำ อืม เพราะบางอย่างเราแค่ไม่มั่นใจเราเลยหาข้ออ้างให้มันถูกไหม อืม แบบเราก็เขินเหมือนกัน <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ และ